ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ มัวเพลินไปทำไม ความตายรออยู่ข้างหน้า ทำไมความตายจึงเป็นเรื่องที่ควรรู้ คำตอบก็คือ มันคือความจริงแท้ของชีวิต ที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่คนเรากลับพยายามทำเป็นหลงลืม หรือไม่อยากนึกถึงความตายเพราะกลัว จนทำให้เราไม่กล้าเผชิญหน้ากับความตาย มีภาษิตทิเบตพูดไว้อย่างน่าฟังว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อน เราอย่าไปคิดว่าจะมีพรุ่งนี้นะ บางทีอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะชาติหน้าอาจจะมาถึงก่อน ใครจะไปรู้ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเรา เมื่อเราฉุกคิดขึ้นมาได้แล้วเกี่ยวกับความตาย แล้วมันจะดีอย่างไร คำตอบก็คือ ประการที่หนึ่ง ทำให้เราลงมือขวนขวายในเรื่องที่เคยผัดผ่อน เราส่วนใหญ่ก็เป็นคนดี มีความคิดอ่าน เรารู้ว่าอะไรควรทำ แต่เรามักจะผัดผ่อน เช่น การดูแลคุณพ่อคุณแม่ การอบรมลูกๆ และการปฏิบัติธรรมะ เราผัดผ่อน เพราะหลงคิดว่าจึงมีเวลาเหลือเฟือ บางทีคุณพ่อคุณแม่แก่มากแล้ว เราก็คิดว่าไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยมท่าน วันนี้ขอทำงานก่อน ทำไมถึงต้องขอทำงานก่อน ก็เพราะใกล้ถึงเส้นตายแล้ว คนในยุคสมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ เรามีเส้นตายเยอะเหลือเกิน มีเส้นตายไปเสียทุกเรื่องเลย เราต้องรีบทำทุกอย่างให้ทันเส้นตาย โดยลืมคิดไปว่า บางเส้นตายสำคัญ บางเส้นตายไม่สำคัญ และเส้นตายที่แท้จริงที่สุดนั้นคืออะไร คุณอาจจะคิดว่าคืนนี้ ห้างดังมีมิดไนท์เซลเป็นคืนสุดท้าย ต้องรีบไปเสียก่อน เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยไปเยี่ยมพ่อแม่ บางคนอยากจะปฏิบัติธรรม กำลังจะเริ่มนั่งสมาธิแล้ว แต่พอดูนาฬิกาก็นึกขึ้นได้ว่า ละครเรื่องโปรดจะมาพอดี ขอดูละครก่อน นั่งสมาธิเอาไว้ทีหลัง เพราะเราคิดว่าเรายังมีเวลาเหลือเฟือ พรุ่งนี้ก็ทำได้ เช่นเดียวกัน แต่ก็มีเรื่องรีบด่วนให้ทำ ก็เลยผัดเรื่องลูกเอาไว้ก่อน แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนไม่มีเวลาคุยกับลูกเลย ถ้าคิดเรื่องความตายให้ดีๆ เราจะรู้ว่าไม่แน่นะ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเราก็ได้ หรือวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพ่อแม่ก็ได้ เรามีเวลาเล่นอินเทอร์เน็ต มีเวลาเล่นเฟซบุ๊ก แต่เรามักจะไม่มีเวลาทำสิ่งสำคัญจริงๆในชีวิต ก็เพราะชอบผัดผ่อนนี่แหละ แต่ถ้าเราคิดถึงความตาย ที่อาจจะมาวันนี้วันพรุ่งนี้ เราจะหันมาทำสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ผัดผ่อนอีกต่อไป ประการที่สอง ทำให้เราปล่อยวางสิ่งที่ชอบยึดติด เคยเป็นไหม เวลาของหาย เสียใจเป็นวักเป็นเวร ลืมโทรศัพท์ไว้บนรถแท็กซี่ หรือทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย กุมขมับเลยว่าแย่แล้ว ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ลองคิดถึงความตายดู แล้วจะรู้ว่า อย่าว่าแต่โทรศัพท์มือถือหายเลย อย่าว่าแต่เงินหายเลย หนักกว่านี้ก็ยังเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความตาย เพราะเมื่อเราตาย เราจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด การคิดเรื่องความตายทำให้เราปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น หรือในกรณีที่เราทะเลาะกับใครสักคน เพียงเพราะเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่ทำอย่างที่เราต้องการ เห็นแล้วโกรธเกลียดทนไม่ได้ ถ้าเรานึกถึงความตาย นึกว่าพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ ความโกรธ ความเกลียดยังจะหายไปมากเลย เราจะปล่อยวางได้มากขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งกัน จะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ถ้าคนเราอยู่ยั่งยืนยง เราจะหลงยึดติดกับอะไรมากมาย ยึดติดตัวตน ยึดติดทรัพย์สิน เงินทอง ลาภยศสรรเสริญ แต่ถ้าเรารู้ว่า อย่างไรเสียสักวัน เราก็ต้องตาย ทุกอย่างก็จะดูเล็กน้อยไปเลย ในเมื่อสักวัน เราต้องพรากจากสิ่งเหล่านี้ จะยึดมั่นไปทำไม ในเมื่อสักวัน เราก็ต้องจากกัน จะโกรธกันไปทำไม ประการที่สาม ทำให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีมากขึ้น คนเรามักจะเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ เมื่อสูญเสียมันไป ตอนที่ยังอยู่กับเราก็ไม่เห็นคุณค่า ยกตัวอย่างสามีภรรยา ตอนที่อยู่ด้วยกันก็เอาแต่ทะเลาะกัน แต่พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไป อีกคนก็มานั่งเสียใจ ว่าทำไมเราไม่รักเขาให้มากกว่านี้ หรือไม่ก็นึกชมว่าเขาเป็นคนดีเหลือเกิน ไม่น่าจากไปเลย สุขภาพก็เป็นอีกเรื่องที่เราไม่เคยเห็นค่า เวลาปกติก็ไม่สนใจดูแลรักษาสุขภาพ แต่พอเริ่มแก่ตัวลง เริ่มมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมา ถึงได้ตระหนักว่าสุขภาพนี้สำคัญที่สุด เราจะเห็นคุณค่าของสุขภาพก็แต่เมื่อล้มป่วย ตอนที่เรามีมือมีแขนครบ เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่ มัวแต่อยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่พอต้องเสียแขนเสียมือไป ถึงจะมารู้สึก ว่าแค่มีแขนมีขาครบก็ดีที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่ต้องตาย วันแต่ละวัน เวลาแต่ละวินาที ก็จะดูไม่มีค่า เหมือนกับเด็กวัยรุ่นที่ไม่เห็นคุณค่าของเวลา ตรงกันข้ามกับคนป่วยหนัก หรือเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ส่วนใหญ่จะเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเห็นเช้าวันใหม่ แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้ว ที่วันนี้ยังไม่ตาย ยังมีเวลาที่จะได้ทำสิ่งที่อยากจะทำ ความรู้สึกแบบนี้ จะไม่มีกับวัยรุ่นหรือแม้แต่คนทั่วไป เพราะเขาคิดว่าจะมีเวลาเหลือเฟือในโลกนี้ ความสุขจะหาได้ง่ายขึ้นมาก ถ้าเราตระหนักว่าเราจะต้องตายในไม่ช้าก็เร็ว มีบางคนที่ทุกเย็นเมื่อได้เห็นหน้าลูก หน้าสามีภรรยา แค่นี้เขาก็มีความสุข และขอบคุณชีวิตในขณะที่หลายคน กลับมีความสุขยากเหลือเกิน ต้องการโน่น ต้องการนี่ ตัวเองมีอยู่แล้วก็ไม่พอ ก็เพราะเขาลืมว่า สักวันหนึ่งเขาต้องตาย ไม่ว่าจะได้อะไรมา สักวันหนึ่งก็ต้องสูญเสียมันไป ความตายแม้ว่าอยู่ไกลไปอีกหลายวัน แต่การตระหนักรู้ถึงความตายอยู่เสมอ ทำให้เราอ่อนโยน ปล่อยวาง และสงบลง เราจะอ่อนโยนกับผู้คนรอบตัวเรามากขึ้น ถ้าคิดว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วก็ได้นะ ที่เราด่ากัน ทะเลาะกัน ไม่ถนอมน้ำใจกัน ก็เพราะเราหลงลืมคิดว่า เราจะยังต้องเจอกันอีกนาน ระลึกถึงความตายแม้ยังมีชีวิตอยู่ จึงเป็นสิ่งที่ดีงาม มันทำให้เราทบทวนพิจารณาตนเอง ว่าเราทำความดีมากพอหรือยัง เราได้ใช้ชีวิตคุ้มค่าที่ได้เกิดมาไหม ทำประโยชน์สูงสุดหรือยัง เราได้ทำหน้าที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นหรือยัง ไม่ว่าหน้าที่ต่อพ่อแม่ ต่อลูกและต่อตัวเอง ประโยชน์สูงสุดของการได้เกิดมาในชาตินี้ ก็คือการได้เข้าถึงความสงบ เข้าถึงธรรมะ สรุปอย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสสอนไว้ คือมีชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ ความตายในทางพระพุทธศาสนา คือทัศนะเรื่องความตายของพระพุทธเจ้า พระภิกษุหลังสมัยพุทธกาล อย่างทัศนะของท่านววชิระเมธี ที่กล่าวความเห็นไว้ในผลงานล่าสุดของท่าน ก่อนมรณะจะมาถึง ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัว นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปคิด หลายคนไม่อยากตาย อยากมีชีวิตที่ยืนยาว พยายามยื้อชีวิตของตัวเองให้ยาวนานที่สุด แต่ความตายในพระพุทธศาสนานั้น กลับตรงข้าม พระพุทธเจ้าไม่เกรงกลัวต่อความตาย ซ้ำยังเป็นผู้กำหนดความตายด้วยพระองค์เอง นี่คือการตายอย่างพุทธ อย่างผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานโดยแท้จริง ความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จุดเริ่มต้นของมนุษย์คือความตาย ในระหว่างทางคือความเป็น และปลายทางคือความตาย นี่คือการมองความตายว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ได้แยกต่างหากจากชีวิต ท่าทีที่สำคัญมาก เพราะถ้าเรามองความตายว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ความกลัวตายจะหายไป เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จะกลัวทำไม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวว่า ความตายเป็นความกลัวที่ไร้เหตุผลที่สุด เพราะความตายนั้นมาพร้อมความเกิดอยู่แล้ว ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวเอาไว้ดีมาก ท่านบอกว่า ความตายนั้นมาพร้อมกับความเกิด อุปมาดังหนึ่ง เมื่อเห็ดดอกหนึ่งชำแรกผิวดินออกมา ก็จะมีธุลีดินติดอยู่ที่ดอกเห็ดโดยอัตโนมัติ ความข้อนี้ฉันใด เมื่อเราทั้งหลายเกิดมาแล้ว ก็มีความตายสืบเนื่องกับชีวิต มาเป็นเนื้อเดียวกันฉันนั้น อุปมาดังหนึ่ง เมื่อเรายกหน้ามือขึ้น หลังมือก็ตามมา หากชีวิตคือหน้ามือ ความตายก็คือหลังมือ ทั้งชีวิตหรือทั้งความเกิดและความตาย ก็คือสองด้านของฝ่ามือเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรกลัวตาย ความตายนั้นเป็นธรรมชาติ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามองว่า ความตายนั้นเป็นธรรมชาติอันเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ได้ตักเตือนเอาไว้ว่า เราควรพิจารณาเนืองๆ ถึงธรรมดาของชีวิตห้าประการ คือหนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดา สอง เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา สี่ เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดา และห้า เรามีกรรมที่ต้องรับผลแห่งกรรมเป็นธรรมดา พระองค์ใช้คำว่าธรรมดา ไม่ได้คิดว่าเป็นของแปลกประหลาด ทัศนคตินี้สำคัญมากๆ ที่ยอมรับว่าความตายนั้น เป็นสิ่งสามัญธรรมดา ของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ